สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ต้องใส่แมสปิดปากนะคะเพราะว่า เรากลัวจามนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องป้องกันอยู่ในบ้านเราก็ ปิดนะคะนะคะเพื่อความปลอดภัยทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในครอบครัวเรา เพื่อครอบครัวและคนรอบข้างนะคะ ถ้าถึงจะเป็นหวัดนิดหวัดหน่อยนะคะ เราก็สมควรที่ จะปิดแมสนะคะออกข้างนอกไปเราก็สมควรที่ปิดแมสวันนี้ไปตลาดนะคะ ฝ่าจะเข้าตลาดเขามีการตรวจสอบอย่างละเอียดมากเดินผ่านเขาจะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิผ่านได้ มีน้ำยงน้ำยานะคะทุกจุดของตลาดนะคะ จะมีที่ตรวจหมดเลยนะคะใครจะเข้าไป เพิ่มว่าเราเข้าตรวจก็ ผ่านค่ะ สามสิบห้านะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เข้าตลาดไปซื้อของได้ก็รีบกลับไม่เคยอยู่ ไม่เคยอยู่ที่ตลาดนานนะคะรีบกลับทันทีเลยนะเพราะไม่เราไม่ซื้อเราก็ไม่มีอะไรกินนะคะวันนี้ค่อยๆไปซื้อนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชวนกินข้าวหมูแดงนะคะก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะ ก็ตะไคร้บ้านที่บ้านมีปลูกแต่เราซื้อเผื่อไว้นี่ นี่นะคะ ตะไคร้ซื้อมาไว้ก่อนไม่ทำกับข้าว ค่ะแล้วก็ซื้อมาอันเดียวนะคะ สองอันนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะอย่างละสิบบาทเท่ากับยี่สิบบาท นี่นะคะ อันนี้เราบอกราคาสินค้าที่เราไปซื้อมานะ แม่ค้าก็สะอาดค่ะตอนนี้ตรวจตรวจอย่าง ทุกขั้นตอนเลย อันนี้ชอบใช้หัวหอมแบบนี้นะคะ หัวหอมใหญ่นะคะ อย่างนี้นะคะอันนี้ก็ยี่สิบบาทโลนึงก็สี่สิบบาทนะคะหัวหอมแบบนี้นะคะ นี่นะคะใส่ถุงมาวันนี้ก็ พริกเราไม่มีหรอกกรุงเทพนะคะอยู่ใจอยู่กรุงเทพเนี่ย พริกก็ลำบากมากเนาะเราต้องซื้อเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเยอะๆซื้อสินค้าซื้อของนะคะพริกเนี่ย พริกแดงนี่เช่าใช้เนี่ยพริกขนาดนี้ยี่สิบบาทแต่ก่อนนะเท่านี้นะสิบบาทเองนะคะตอนนี้ขึ้นเป็นยี่สิบบาทนะพอรัดรัดเหลือแค่นี้ทุกอย่างที่เราออกจากบ้านไปนะไป ตลาดนะคะเราต้อง อย่างน้อยนะคะต่ำๆนะ สามร้อยบาทนะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะของมันมันแพงมากนะ ซื้อมาแค่นี้ อันนี้ก็ต้นหอมผักชี นะคะมันก็ต้องกินต้องใช้นี่ค่ะ อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าบาทนะคะ สินค้าที่เราซื้อมา เราจะมาทำกับข้าวนะคะส่วนมากเราซื้อรถแต่วันนี้ก็ออกไปซื้อของนะคะ แล้วก็ออกแล้วก็กลับนะ่ะ กว่าจะออกตลาดได้ก็เป็นเขา ไอ้นี่ใครเคยเห็นผักเส้นดองไหมคะเนี่ย ผักเส้นดองนะคะ ซื้อมานี่ประมาณยี่สิบบาทเดี๋ยวเราจะแกะนะคะ มาแกะเดี๋ยวเรามากิน มากินกันวันนี้คุยไปด้วยนะคะ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะคะเราก็มาดูสินค้ามากิน เดี๋ยวจะใส่ผักเส้นดองหน่อยนะคะ นี่ ผักเส้นดองจิ้มกับน้ำพริกน้ำพริกเราก็ ตำไม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของสมัยนี้ก็ไม่ถูกหรอกค่ะ ปัจจุบันนี้ก็แพงทุกอย่าง คนตกงานก็เยอะ โควิดนี่โควิดนี่ นี่นะคะผักเส้นดอง ทำไมถึงเรียกผักเส้นดอง สงสัยจะอร่อยเนาะ นี่นะคะ ผักเส้นดองนะคะกินกับน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริกนี่เราก็ซื้อเผือกกับมันมานะคะอันเนี้ย เนี่ยสามสิบบาท สามสิบบาทมีเผือกมีมันมีกล้วยนะคะแข็งๆนี้นะคะ สามสิบบาท ค่ะ อันนี้พริกเดี๋ยวเรามากินข้าวกันได้เลยนะคะ ใครกินข้าวอะไรได้หัวหอมเนี่ยเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวใส่ถุงเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราไม่ต้องใส่จาน นี่ผักเส้นดอง นะคะเดี๋ยวเอาเอากล้องลงอีกนิดนึงนะคะจะได้เห็นกับข้าว นี่ค่ะ เราคุยกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เปิดผ้าอบมาก็เจอ ข้าวหมูแดงจ้า ข้าวหมูแดงนะ มีพริกด้วย อันนี้เราไม่ต้องพิถีพิถันเลยเนาะ เราก็ใส่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันมันเย็นมันร้อนนะคะหน้าหนาวก็กินแบบนี้ดีนะก็ซื้อของซื้ออะไรมานะคะอุปกรณ์ทำได้ทุกวันกินได้ทุกวัน ออกออกข้างนอกเราก็ป้องกันตัวเองเนาะให้ปลอดภัยว่าทำยังไงเราไปตลาดอย่าไปเดินแช่ไปอยากจะซื้ออะไรรีบซื้อนะคะตรวจล้างมือให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะคะก่อนกินข้าวเพราะล้างล้างหลายรอบแล้ววันวันหนึ่งล้างหลายรอบ ถ้าเอาเอาช้อนก่อนนะคะ กินผักเส้นรอนะคะกับน้ำพริกเดี๋ยวเรามีน้ำพริกอยู่แล้วนะคะ น้ำพริกมีอยู่แล้วนะคะแต่นี้เเราก็กินลองกินคู่แบบนี้นะคะเนี่ยอร่อยมาก เดี๋ยวเปิดเปิดปากก่อนนะคะข้างนอกตลาดนะคะส่วนมากไม่ค่อยมีคนนั่งกินมากเท่าไหร่นะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย จะคนจะไม่เยอะเท่าเก่า ค่ะคนไม่ไม่เยอะค่ะ คนไม่เยอะเลย ก็ไม่ไม่เงียบแต่ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่าคนก็อยู่บ้านเขาก็กลัวกันเนาะเขาก็ต้องเอาเพื่อสุขภาพของเรานะ แล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย ของร่างกายเราเองนะ เราไม่ได้ติดคนเดียวนะคะคนอื่นก็ติดไปด้วย เรารู้ว่าเรา เป็นหวัดธรรมดานี่เราก็ต้องปิดปาก ถึงจะอยู่ในบ้านก็ต้องปิดปาก ถ้าเราจามบ่อยๆก็สมควรที่จะปิดปากนะ เดี๋ยวขอเปิดเปิดปากก่อนนะคะ เพราะอยู่บ้านเนี่ยจะติดแบบนี้ค่ะตลอดอยู่ที่บ้าน เพราะเราเป็น ภูมิแพ้ง่ายนะคะ เราก็ใครจะจามอะไรใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยวก็ติดนะคะเราก็ต้องปิดปาก อันนี้นะคะ ไข่แดงมีไข่แดงนะคะข้าวหมูแดง อ่าแล้วก็มากินกันค่ะ นี่เอาน้ำนี่ชุ่มเชื่อม ชุ่มเชื่อม ทำ YouTube เนี่ยเพื่อความสนุกเราไม่เครียด นะคะเราไม่ได้เครียดอะไรทำไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านเนี่ย ทำให้สมองของเราพัฒนานะเราเป็นคนที่มีอายุแล้วนะคะเราก็ใช้ที่ YouTube เนี่ยค่ะทำนู่นทำนี่ให้สมองของเราเนี่ยจำนู่นจำนี่นั่นเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะคะ ที่บางคนบอกโอ้ปั้นอยากจะได้ยอดมากๆอยากจะได้ วิวมากๆอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเครียด เราทำแบบสบายใจ อยากจะทำอยากจะกินอยากอะไรเราก็มาลงในสิ่งที่ดีๆเนาะหรืออยากจะทำพืช ผักผลไม้หรือว่าจะทำการฝีมือมาบอกมาสอนเพื่อนๆหรือ ออกไอเดียอะไรก็แล้วแต่เอามา ดัดแปลงแล้วก็มาบอกเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะคะให้ว่าเออสิ่งนี้ที่เราเคยทำแล้วเป็นยังไงอะไรนี่นะคะเดี๋ยวลืมไปไปเลยค่ะใบหูต้องกินใบหูเสือก่อนนะคะเพราะว่ากินแล้ว สุดยอดไปเลยจ้าไม่ค่ะระคายคอกลางคืนก็ไม่ระคายน้ำมูกก็ไม่ไหลนี่นะคะของเราอาหารยาพิเศษสำหรับ ตัวข้าพเจ้าเองค่ะเดี๋ยวแหมพูดเพราะเลย ไปล้างก่อนนะคะ ใบหูเสือ นี่แหละค่ะใบหูเสือ นี่นะคะ เป็นใบขนาดนี้ อันนี้เราจะมากินแบบนี้นะคะเคี้ยวเหมือนหมากนะคะ รู้สึกว่าคอเราจะจะจะเบา มันมันคือว่ามันจะร้อนๆหน่อยนะคะแสบๆเผ็ดคล้ายๆมันฆ่าเชื้อในลำคอเราค่ะใบหูเสือเนี่ย แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ค่อยเชื่อหรอกว่ากินไปแล้วเนี่ยทดลองทดลองกิน จนจนที่เราแบบว่าคอเราแห้ง คอเราคันระคายคอก็ลองลองทดสอบดูเป็นคนที่ไม่เชื่อทดสอบตัวเองมา วันหนึ่งเข้าไปอู้รู้สึกว่าอ้าว ทำไม คอมันโล่งๆเนาะเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะเนี่ยกินแบบนี้เลยเนี่ยเคี้ยวแบบนี้นะคะเนี่ย อืม อืมอืมอืมอ่ะ อืมมันระคายคอคอเราเนี่ย อืม สมุนไพรอย่างดี กินกับส้มตำก็ได้ อืม อืม อ่า เห็นไหมคะมาคุยอย่างเดียวมันก็เวลาก็จะหมดแล้ว อร่อยอ่ะเคี้ยวไป เคี้ยวค่ะ มันเป็นใบแบบนี้ลักษณะเนี้ย ค่ะ ค่ะน้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะได้กินข้าวกินอาหารตรงนี้ต่อนะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ